สวัสดีค่ะ Choroscope ค่ะ หัวข้อในวันนี้นะคะก็คือในสายตาเขาเราเป็นคนแบบไหนนะคะ ได้หมดเลยนะคะ ขอแค่คุณคิดถึงเขาอาจจะเป็นเจ้านายหัวหน้านะคะ คุณพ่อคุณแม่ แฟนเพื่อน คนคุย เพื่อนร่วมงานได้หมดนะคะ ก็คิดถึงคนที่คุณนึกถึงก่อนแล้วก็เลือกกองนะคะ จะเลือกจากชื่อไพ่ก็ได้ หน้าไพ่ก็ได้นะคะ กองที่ 1 คือ The Moon กองที่ 2 คือ Temperance กองที่ 3 คือ The Hermit ค่ะ ถ้าหน้าไพ่ยังดึงดูดไม่พอเลือกไม่ได้นะคะ ก็ลองเลือกจาก timestamp ดูนะคะ แล้วเจอกันข้างในค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับกองที่ 1 นะคะ The Moon ค่ะ ขอเอาไพ่สำรับออกเลยนะคะขอเอาไพ่กองออกเลยนะคะ สับไพ่ไว้แล้วเหมือนเดิมนะคะ ได้ Three of Coins King of Swords Nine of Cups The Wheel of Fortune และ Seven of Cups ค่ะ หัวข้อในวันนี้นะคะก็คือในสายตาเขาเราเป็นคนแบบไหนนะคะ Energy กองนี้โชว์เห็นถึงคนที่มีความติดจะขี้เล่น แต่งตัวดี ก่อนออกจากบ้านต้องแบบดูดีนะคะ เสื้อผ้าหน้าผมต้องพร้อม ฉีดน้ำหอมหน่อย ไม่ว่าจะเจอหรือไม่เจอใครก็ตาม ต้องดูดีไว้ก่อน ถ้าเป็นแบบนี้กองนี้เลือกถูกแล้วนะคะ แต่ว่าถ้ายังไม่ใช่ คุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้เป็นคนแบบนั้น ลองเลือกกองอื่นดูนะคะ ซึ่งในสายตาเขานะคะ คุณก็เป็นคนแบบนี้แหละ เจอกันทีไรก็แต่งตัวดีเสมอนะคะ แต่งหน้าทำผมต้องได้กลิ่นน้ำหอมจากคุณเสมอ เป็นคนที่ค่อนข้างสนใจภาพลักษณ์ตัวเองนะคะ แต่ในบางจังหวะคุณก็เป็นคนเอาจริงเอาจัง ถ้าคุณ คือชมไม่รู้ว่าคุณคิดถึงใคร แต่ว่าอย่างเช่น ถ้าเป็นเพื่อนร่วมงานเนาะ แบบว่าพอทำงานด้วยกันเนี่ย โห คุณจริงจังมาก งานต้องเนียบนะ ต้องเป็นแบบนี้แบบนี้เท่านั้น ต้องเป็นไปตามมาตรฐาน ทุกอย่างจะต้องเท่านี้เท่านี้ ส่งงานตามกำหนดเวลา หรืออะไรก็ตาม คือคุณฟิกทุกอย่างไว้หมดแล้วนะคะ พอจบปุ๊บ พอหลังจากเลิกงานนะคะ คุณก็กลายเป็นเพื่อนร่วมงานที่แบบ ไปกินข้าวกันไหม ไปดื่มกันไหม อะไรแบบเนี้ย นะคะ เป็นคนที่ช่วยหนึ่งคนที่มีการรู้จักกาลเทศะ รู้ว่าช่วงไหนต้องทำอะไรนะคะ แล้วก็รู้จักตัวเองด้วย ว่าจริงๆตัวเองก็เป็นคนดุนะ แต่ว่าเรื่องงานก็ดุจริงนะคะ แต่ว่าพออยู่ใน part การใช้ชีวิต part เล่นแล้ว ลักษณะนิสัยความขี้เล่นของคุณมันก็ออกมา อีกอย่างหนึ่งที่รู้สึกว่า ชัดเลยคือชอบเรื่องดวงไหมคะ ชอบเรื่องดูดวง ชอบความลึกลับลี้ลับ ชอบฟังเรื่องผี คนรอบข้างเขารู้สึกแบบนั้น <laughs> แล้วก็เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ ให้ความช่วยเหลือคนอื่นอยู่เสมอ ไม่ว่ามันจะมีปัญหาอะไรเกิดเรื่องอะไรขึ้น เขา มักจะได้รับคำตอบจากคุณ มักจะได้รับการช่วยเหลือจากคุณ อยู่ตลอด ทำให้ คุณในสายตาเขาคือคนที่แบบ คือ เหมือนคนที่ช่วยแก้ปัญหาค่ะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นขอแค่เดินมาบอกคุณว่ามันเป็นแบบนี้ สมองคุณจะเร็วมาก แล้วคุณก็จะบอกได้เลยว่า อ๋อ มันต้องแก้แบบนี้แบบนี้ จริงนะคะ แล้วคุณดูเป็นที่พึ่งด้วยนะ เป็นที่พึ่งให้คนอื่น คือถ้าใครอยู่กับคุณค่ะ เขาจะสบายใจได้เลยว่า พอ เขาเจอปัญหา เขาสามารถที่จะแบบ ถ้าเขาแก้ไม่ได้ เขาสามารถที่จะให้คุณช่วยได้ นะคะ เป็นความสบายใจของคนรอบข้างมากๆ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เห็นนะคะ คนอื่นมองมาที่คุณเนี่ย เขารู้สึกว่าคุณเป็น คนที่ มีความ ฝันเยอะ มีสิ่งที่จะทำเยอะ มีโปรเจกต์เยอะ เหมือนในหัวคุณแบบ คุณก็จะทำอันนั้น เดี๋ยวคุณก็จะทำอันนี้ เดี๋ยวก็มีโปรเจกต์นั้นเข้ามา เดี๋ยวก็มีโปรเจกต์นี้เข้ามาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คนรอบข้างมองคุณแบบนี้ คือ เป็นคนเก่งคนหนึ่ง ที่ทำนู่นทำนี่อยู่ตลอด บางคนมองมาแล้วรู้สึกว่าพักบ้างไหมเนี่ย หรือว่าทำแต่งาน หรือว่าแบบ ทำแต่ คือมีกิจกรรมให้ทำตลอดเวลาค่ะ บางทีเขาอาจจะอยากรู้ว่า คุณนอนกลางวันไหม <laughs> คุณแบบว่าเล่นเกมไหม เคยเล่นเกมไหม อะไรแบบเนี้ย ซึ่งจริงๆอ่ะคุณนอนกลางวันแล้วคุณก็เล่นเกมนะคะ คุณทำทุกอย่างแหละ เพราะว่าเนี่ยมี Nine of Cups มา แต่ว่าเพียงแต่ว่าภาพลักษณ์ในบางอย่างอะค่ะ มันดูภาพลักษณ์ความดุ ความเอาจริงเอาจังของคุณอะ มันมีมากกว่าความขี้เล่นเนี่ยค่ะ ความขี้เล่นมันจะมาเนี่ยเป็นจังหวะ เป็นบางเวลา แต่ว่าความดุมันจะสูงกว่าเท่านั้นเองนะคะ ถือว่าภาพรวมคือคนรอบข้างแบบ มองคุณในด้านบวกหมดเลยนะคะ ไม่มีด้านลบเข้ามาเลย ภาพลักษณ์ดีมากค่ะ สำหรับกองที่1นะคะ วันนี้โชเห็นเท่านี้ค่ะ ก็แล้วเจอกันใหม่ คลิปหน้านะคะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะ กองที่2นะคะ Temperance ค่ะ เดี๋ยวขอเอาไพ่กองเลยนะคะ สับไพ่ไว้แล้วเหมือนเดิมนะคะ ได้ The Fool Seven of Coins Two of Coins Queens of Coins Six of Coins ว้าว ในสายตาเขาเราเป็นคนแบบไหน ช่วยเห็นถึง คือชมไม่เคยเจอใครได้ เงิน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 ขนาดนี้มาก่อนเลยค่ะ เอาเป็น energy หลักเลยนะคะ ทุกคนคิดว่าคุณมีเงิน คือชมไม่รู้ว่ามีหรือไม่มี แต่เขามองมาก่อนเลยว่ายังไงคุณก็ต้องมีเงิน มีเงิน ไม่ใช่แค่มีเงินธรรมดา ต้องมีเงินเยอะด้วย ถ้าภาพลักษณ์คุณเป็นแบบนี้นะคะ เคยมีใครพูดถึงคุณแบบนี้ กองนี้คุณเลือกถูกแล้ว แต่ถ้าไม่นะคะ ลองเลือกกองอื่นดูค่ะ ฉันไม่เคยเจอใครได้เยอะขนาดนี้จริงๆนะ ได้ไพ่เหรียญเยอะมากนะคะ มาเอาตัวตนที่ อีกอย่างหนึ่งแล้วกันนะ ที่หลายๆคนเขามองมาที่คุณก็คือคุณเป็นคน ง่ายๆ สบายๆนะคะ เป็นคนฉลาด เป็นคนฉลาด แต่ติดจะขี้เกียจนิดๆ ฉลาดแต่ขี้เกียจเนี่ย เขาบอกว่าคนฉลาดแต่ขี้เกียจนิดนึงอะมักจะทำงานได้ดี เท่าที่โชเคยเจอมานะคะ เพราะว่าจะหาทางลัด ทำไงก็ได้ให้มันเสร็จเร็วที่สุดอะไรแบบเนี้ย แล้วมันมักจะแบบได้ผลดีมากนะคะ อีกอย่างที่เห็นคือเห็นถึงคนที่ทำอะไรตามอารมณ์ตามใจ ใช้อารมณ์ตัดสิน ใช้ความรู้สึกในการบอกว่าจะทำหรือไม่ทำ ไม่ค่อยมีเหตุและผลเท่าไหร่ นะคะ เหมือนเว้ยวันนี้อารมณ์ดี ไปเที่ยวดีกว่า หรือวันนี้อารมณ์ดีทำงานละกัน แล้วแต่เลยคือ มันยากมากที่จะมา ตัดสินว่าคุณถ้าเป็นแบบนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ย กับคุณไม่ได้นะคะ ใช้หลักการอะไร มา ดูมาตัดสินคุณแทบไม่ได้เลย เพราะคุณใช้ความรู้สึกล้วนๆในการดำเนินชีวิตเลยทำให้ คนรอบข้างรู้สึกว่าคุณฟรีมากเลยอะคุณไม่มี กฎเกณฑ์ไม่มีอะไรเลยนะคะ ถึงมีก็น้อยมาก เป็นคนที่แบบ เขามองว่าคุณ ทำทุกอย่างด้วยความชอบดูสบายๆไปซะทุกอย่าง สมมุติถ้านะคะ ถ้าคุณเป็นหัวหน้า พนักงานทำผิด ลูกน้องทำผิด น้องในทีมทำผิด คุณก็จะแบบแค่ รอบหน้าเอาใหม่โอ้ยผิดแค่นี้เองไม่เป็นไรนะคะ เป็น energy แบบนี้เนาะ แบบสบายๆ เออโอเค ผิดเหรอ รู้ตัวว่าผิดแล้วใช่ไหมโอเคไม่เป็นไรทำใหม่ เอาทำให้มันถูกแล้วกันรอบนี้อย่างเงี้ย น่ารักนะคะ หัวหน้าแบบนี้เออหรือถ้าเป็นเพื่อนก็จะเป็นเพื่อนที่แบบ ถ้าเพื่อนทำผิดคุณก็จะไม่ได้เข้าไปยุ่งวุ่นวายอะไร แค่แบบว่า เออไม่เป็นไรเริ่มใหม่นะ แบบเนี้ย นะคะ เป็นคนน่ารักมากในสายตาคนอื่น แล้วก็ เขา รู้สึกว่า บางทีคุณก็เป็นคนขี้เบื่อ นะคะ แบบ เบื่อง่าย แล้วก็ทำนู่นทำนี่ทำนั่น แล้วก็อ่ะเบื่ออีกแล้ว อ้าวหาอะไรทำใหม่อีกแล้วเงี้ยเป็นต้น แล้วก็หลักๆเลยอะทุกคนมักจะคิดว่าคุณรวย คือโชไม่รู้นะว่าพื้นฐานรวย มีเงินจริงๆหรือไม่ แต่ภาพลักษณ์ในสายตาเขาในสายตาคนอื่น ที่คุณคิดถึงอยู่อะเขามั่นใจเลยว่าคุณรวย รวยตะโกน ยังไงก็ต้องมีเงิน นะคะ ถ้าคุณไม่ได้ ใช้ ของ ที่ดู เป็นแบบหรูหราแบรนด์เนมของมีราคาอะไร แต่ก็จะทำให้คนรอบข้างสัมผัสได้ว่ายังไงคุณก็ต้องรวยและมีเงิน ทีเนี้ย คือเขาคือคนรอบข้างอะค่ะ รู้สึกถึง การที่คุณน่ะ ทำ ใช้ชีวิตและการใช้ชีวิตแบบ ใช้ความรู้สึกตัวเองนำอะค่ะ บางอย่างมันไม่ค่อยมีหลักเกณฑ์เนาะ ซึ่งตรงเนี้ยคนปกติทำไม่ได้นะคะ คนปกติในที่นี้คือคนที่เขา อาจจะครอบครัวฐานะ ปานกลาง ทำงานออฟฟิศธรรมดา การจะหยุดครั้งหนึ่งก็ต้องคิดเยอะ การคือเหมือนต้องทำงานเพื่อให้ได้เงิน สมมติวันนี้เราอากาศดี แต่บอกว่าโอเคไม่ไปทำงาน มันเป็นไปไม่ได้ นะคะ แต่อย่างคุณน่ะ เขามองว่าคุณแบบคุณสามารถทำได้ อาจจะมีที่บ้าน support นะคะ หรือว่าอาจจะมีเงินอยู่แล้ว หาเงินได้เองอยู่แล้วอะไรก็ตาม แต่ว่า นั่นแหละ เขาเลยมองมาที่คุณแล้วเขารู้สึกว่า การที่คุณเป็นแบบนี้ได้ ยังไงคุณก็ต้องมีเงิน ไม่อย่างนั้นน่ะ คุณจะลำบากแล้ว เขามองแบบนี้ เห็นถึง แต่ฉันรู้สึกว่าพื้นฐานครอบครัวต้องดีอ่ะ เขามองมาว่าพื้นฐานครอบครัวคุณต้องดี มีเงิน มีทองนะคะ อารมณ์เหมือนแบบ เด็กจบใหม่ แต่ว่าขับเบนซ์ไปทำงานอย่างนั้นน่ะ คนอื่นอาจจะมองคุณแบบนั้นว่าแบบโอ้ยยังไงก็ต้องที่บ้านมีเงิน เขาถึงแบบทำแบบนี้ได้ เขาถึง สนุกกับการใช้ชีวิตได้ แบบนี้ เห็นประมาณนี้เองค่ะ เพราะว่าหัวข้อมันค่อนข้าง เป็นคำถามที่ค่อนข้างฟิกไว้ว่าสายตาคนอื่นเป็นแบบไหน ชัวเลย แบบไม่สามารถแปลอย่างอื่นได้สักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเงินมา4ใบขนาดเนี้ย มันชัดมากนะคะ แปลอย่างอื่นไม่ได้แล้วแหละ ก็ ค่ะ วันนี้เห็นเท่านี้จริงๆนะคะ ก็ขอบคุณที่เข้ามาฟังนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ ขอบคุณค่ะ กองที่3ค่ะ The Hermit เดี๋ยวเอาไพ่กองออกเลยนะคะ สับไพ่ไว้แล้วเหมือนเดิมค่ะ ได้ Three of Swords The Chariot Eight of Swords The Tower ค่ะ แล้วก็ได้ The Empress หัวข้อในวันนี้นะคะ ก็คือในสายตาเขาเราเป็นคนแบบไหน โชว์ ตัวตนกองนี้นะคะ เหมือนจะเป็นคน ช่วงนี้รู้สึกหวาดระแวง รู้สึกไม่มั่นใจในตัวเองเลยหรือเปล่า หรือว่าช่วงนี้โดนกดดันจากคนรอบข้างไหม โดนกดดันให้ ทำนู่นทำนี่ หรือว่ามีใครมาพูดกดดัน อะไรสักอย่างให้ กับตัวคุณนะคะ ถ้าใช่เลือกกองถูกแล้ว แต่ถ้าไม่ใช่ไปกองอื่นเลยค่ะ คือในสายตา เขาเราเป็นคนแบบไหน เขาที่โชถามไปเมื่อกี้คือคนรอบข้างรู้ได้รับรู้ได้นะคะ ว่าคุณรู้สึกไม่ดี คุณรู้สึก ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ เอาเป็นว่า กองนี้ค่อนข้างหนักนะคะ ถ้าโชว์อ่านไปแล้วไม่ใช่คุณนะคะ ไม่ต้องรับพลังงานนี้ไป ไปเลือกกองอื่นหรือว่าไปดูคลิปอื่นๆก็ได้นะคะ ดีกว่า ถ้า จุดติดคำเตือนไว้ตั้งแต่ตอนนี้เลยนะคะ ถ้าตอนนี้แฮปปี้มาก มีความสุขดี ไม่ได้มีอะไรเลย ไปเลือกกองอื่นเลย แล้วก็ไม่ต้องดูกองนี้นะคะ ถ้า ช่วงนี้รู้สึกไม่โอเคนะคะ อยากลองดูก็ได้ ที่เห็นหลักๆเลยนะคะ โช รู้สึกถึงคุณ มีการทำร้ายตัวเองไหม ตอนนี้โชไม่รู้ว่าคุณรู้สึกคุณคิดถึงใครนะคะ แต่ว่าเขาเหมือน เห็นคุณทำร้ายตัวเอง โชไม่มั่นใจว่าเป็นการทำร้ายตัวเองด้วยการกระทำ หรือ ด้วย ความรู้สึก ยังไงล่ะ เช่น การทำร้ายตัวเองมันก็มีหลายแบบเนาะ คือเรารู้อยู่ว่ามันไม่ดีแต่ก็ยังเลือกที่จะทำ แต่ผลลัพธ์สุดท้ายมันก็วิ่งกลับมาทำร้ายตัวเองอย่างเงี้ย มันก็ได้นะ ดังนั้นน่ะ โชเลยไม่รู้ว่าแบบเป็นการทำร้ายตัวเองแบบไหน นะคะ แบบที่ทำร้ายตัวเองจริงๆอ่ะก็ได้เหมือนกัน เนื่องจากว่าได้ Ace of Swords กับ The Tower มาอยู่ด้วยกัน เราได้ Three of Swords อีกอ่ะ ถ้าเอาแบบ แปลแบบตามหน้าไพ่เลยอะนะคะ ผิดหวังอกหักมาแล้วทำร้ายตัวเอง รับไม่ได้ อย่างเงี้ยหรือเปล่า หรือเปล่า ในบางคนจริงๆนะคะ จะติดคำเตือนไว้แล้วนะ ในบางคนจริงๆ ที่คนรอบข้างในสายตาเขาอะเขาเห็นเราแบบนี้ นะคะ ถ้าไม่ใช่นะคะ ถ้าไม่ใช่แบบนี้ ชมมองว่า เขาเห็นคุณน่ะ หลายๆครั้งอะค่ะ คุณมักจะเศร้า มักจะเสียใจอยู่เสมอ ซึ่งเขาอาจจะไม่รู้หรอกว่าเป็นเพราะอะไร แต่ว่าบางทีเขาจะรู้สึกว่าเรื่องเกิดแต่กับคุณ เดี๋ยวไอ้นู่นอันนี้ก็เกิดแต่กับคุณ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ในสายตาเขาอะนะ เขาก็เลยมองว่าแบบ เฮ้ย อีกคุณอีกแล้วหรอ ทำไมเรื่องต้องแบบเกิดแต่กับคุณอีกแล้ว คุณอีกแล้ว อย่างเงี้ย ใน แล้วก็เขานะคะ คนที่คุณนึกถึงเนาะ รู้สึกถึง เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนชอบเดินทาง ไม่ค่อยอยู่นิ่งๆเท่าไหร่ได้ The Chariot นะคะไม่ค่อยอยู่นิ่ง คือถึงแม้ว่าเรื่องจะเกิดแต่กับคุณยังไงก็ตามอ่ะ คุณเอาอยู่ เกิดงานหนักแค่ไหนเกิดเรื่องอะไรยากลำบาก เรื่องใหญ่ อะไรก็ตาม คุณเอาอยู่หมดเลย นะคะ เพราะว่าคุณค่อนข้างเป็นคนเก่งมั่นใจในตัวเอง ในบางคนติดจากอารมณ์ร้อน เลยไม่มั่นใจเหมือนกันเพราะด้วยอารมณ์ร้อนหรือเปล่าเลยทำให้แบบ บางทีเรื่องก็เกิดแต่กับคุณอะ แต่ ทางนี้ทั้งนั้นไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นคุณมักจะผ่านไปได้ดีไปได้ด้วยดีนะคะ ในสายตาเขาก็รู้สึกแบบนั้นแล้วก็รู้สึกว่าหลังจากที่คุณผ่านพ้นเรื่องอะไร อะไรก็ตามมากมายแล้วอะ คือพอคุณผ่านมาปุ๊บ เขารู้สึกว่าคุณกลับมา เป็นคนน่ารักเหมือนเดิมอะค่ะ คือโชว์ว่าคนที่คุณนึกถึงต้องเป็นคนที่อยู่กับคุณมานานไม่ใช่คนผิวเผินที่เพิ่งรู้จัก ต้องอยู่มาด้วยกันรู้จักกันมา ผ่าน ความยากลำบากผ่านความทุกข์ผ่านเรื่องเลวร้ายอะไรเงี้ยมาด้วยกันเหมือนเขาเห็นทุกด้านของคุณเลยอะค่ะพื้นฐานคุณเป็นคนน่ารักเป็นคนชอบความท้าทายชอบเดินทางไม่ชอบอยู่นิ่งๆ อันนี้พื้นฐานเนาะเขารู้แล้วเขาก็รู้ด้วยระหว่าง การดำเนินชีวิตของคุณมา หลายปีที่คบกันเนี่ยเดี๋ยวคุณก็อกหักบ้างเดี๋ยวคุณก็โดนทำร้ายบ้าง มันทำร้ายจิตใจหรือว่า เรื่องนู้นเรื่องนี้มักจะ เกิดแต่กับคุณน่ะ พอเรื่องมัน คือพอเขาเห็นมาแบบเห็นมาตั้งแต่แรกจนถึงวันนี้สุดท้ายแล้วอะเขาก็รู้สึกว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในชีวิตคุณนะคะ เขารู้สึกว่าคุณยังเป็นคนน่ารักเสมอ สุดท้ายแล้วคุณผ่านมันมาได้ ด้วยตัวคุณเองผ่านมาได้อย่างราบรื่นปลอดภัยด้วยตัวคุณเองด้วยความเก่งของคุณด้วยทัศนคติด้วย การดำเนินชีวิตด้วยอะไรก็ตามหลายๆอย่างที่เป็นตัวคุณแล้วเขาก็ภูมิใจในตัวคุณมาก คือจริงต้องอยู่ด้วยกันมานานอะมากกว่าปี อาจจะหลายปีอาจจะทั้งชีวิตด้วยซ้ำถึงเห็นขนาดนี้เพราะว่าไพ่อะขึ้นแบบ ขึ้นสลับกันหมายถึงว่า energy มันไม่ไปด้วยกันเลยตอนแรกโชคิดอยู่ว่าโหย The Tower แล้วมา The Empress เนี่ย มันยากเหมือนกัน นะคะแต่ว่าโอเคพอดูแล้วอะ รู้สึกเหมือน คนที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมาด้วยกันนะคะ ดีจังเลยนะคะ โชไม่รู้ว่าคุณคิดถึงใคร แต่รู้สึกว่าเขาดูเป็นห่วงคุณจริงๆนะคะ ดูแบบ เขาเข้าใจอะว่ารู้สึกว่าณช่วงเวลานั้นๆของชีวิตคุณรู้สึกยังไง คุณเจออะไรมา แล้วก็โชคิดว่าเขาน่าจะยืนอยู่ข้างๆคุณเสมอ คอยให้คำแนะนำให้คำปรึกษา ขนาดคุณ เจอเรื่องเลวร้ายเขาก็ยืนอยู่ด้วย พอสุดท้ายแล้วคุณผ่านมันมาได้ด้วยดี เขาก็ยังยืนอยู่ ตรงจุดนั้นนะคะ ก็ กองที่ 3 โชเห็นเท่านี้นะคะ รู้สึกว่าเป็นมิตรภาพที่ดีมาก ไม่ว่าคุณจะคิดถึงใครเนาะ ก็ หมดแล้วค่ะ ไม่เห็นละ แล้วเจอกันใหม่ คลิปหน้านะคะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะ